ใหม่หลายลูกอยู่ค่ะเพราะว่าลูกแรกๆเสีย
เออ เราเราเราเก็บ
เออ
detail มายังไงว่าน้องนายเขาชอบอะไรหรือว่าถามคอยถามเขามาตลอด
เออปกติ
ถามเพราะว่าแบบเราไปปกติเราทานข้าวด้วยกันเขาก็จะสั่งของหวานซึ่ง
ใช่
อ่า
เป็นเค้กแครอท
อ่
อา
แล้วเป็นเค้กที่เราไม่ชอบกินแต่เราก็
า
อา
อ่า
ต้องแบบอ๋อมองว่าข้างในใส่อะไรเวลานายชอบกินข้างในใส่อะไรก็ทำเป็นหลอกถามมันไปเรื่อยๆ
อ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
า
แล้วก็ทำมา
แล้วเราไป
แล้วก็ทำ
เราไปหาสูตรจากที่ไหนมาครับ?
YouTube ค่ะเอามาปนๆกัน
การอาก็เป็นสูตรของเฟิร์น
อืมอืมอืม
ก็เดามั่งอะไรมั่งเสียบ้างถูกบ้าง
อา
เออ
อา
แล้วทำไมต้องไปเป็น pre-birthday ฮะเพราะอะไร
วันนี้ฮะนี่ทำงาน
ไม่ว่าง
โอ้ยทำงานผมถ่ายโฆษณาอยู่ครับ แล้วก็
อืม
ก็พาทีมของคุณแม่ไปกินข้าวด้วยกันด้วยอย่างเงี้ยแล้วนี่ก็ทำงานเอ่อเย็นวันนั้น
อ่า
อ่า
นี่ก็น่ารักก็หาเวลาให้กันแล้วกัน
อ่าอุ้ยชมตลอดเลยอ่ะ
ตัวเล็กเลยอ่ะตัวเล็กเลยอ่ะ
ใช่
เออเออนักข่าวเบ้ปากนะคะอินเสิร์ต
อา
ค่ะค่ะ
นอกจากเค้กแล้วมีอย่างอื่นด้วยไหมอ่ะ
เออ
มีของขวัญให้เขาบ้าง
เออของขวัญต้องมี
<unintelligible>
<laughs> มีครับมีครับ
อยู่แล้ว
อา
ซึ่งซึ่งผมแบบประทับใจมากๆเลยนะ
อา
คือมันรู้สึกว่าเป็นของขวัญที่แบบเลือกให้ถูกใจยากแต่คือเลือกแล้วเออเป็นอะไรที่เราชอบทุกอย่างเลย
เออ
อะฮะ
อ๋ออุ๊ยแสดงว่าให้หลายชิ้นเหรอคะน้องนาย
เราจะบอกได้ไหมคะว่า
ให้ก็ก็มีเค้กแล้วก็มีกล่องใหญ่อันหนึ่ง
อา
เออ
ใช่
กลองใหญ่นั่นคืออะไร
กล่องกล่องเปล่า
กลองใหญ่
ไม่ใช่กล่องเปล่า
ใจมากเพราะอยากไปใส่ของ
<laughs>
เป็นเป็นกีตาร์ซื้อกีตาร์ให้
โอ้โฮ
โอ้
ใช่
เห็นเงียบๆใส่ใจทุกรายละเอียดนะเราอ่ะ
เดี๋ยวเออเออ ทำไมเรา ทำไมคุณเก็บรายละเอียดเยอะ เยอะ ได้เยอะมากอะเฟิร์นอืม
รายละเอียดเยอะมากข้างหลังก็น่ารักมากนะข้างหลังกีตาร์
อืม
เออเขาเขียนว่า
เขียน
พอแล้วพอแล้วไม่ต้องไปบอกเขา
เขียนว่า อา
เขาเขียนอะไรเขาเขียนอะไรเขาเขียนอะไรน้องนาย
ไม่บอก
อา
ไม่งั้นโพสต์แล้วกันพี่จะไปประกอบ
<laughs> ยังไม่ดู
นายอย่ากลัวพี่อยู่ข้างนายนายพูด
ข่าว
รอรอ
มาเลย
<laughs>
เขาก็สลักชื่อใช่
อ่าจะได้เป็นแบบว่ามีชิ้นเดียวในโลก
อา อ๋อ
ใช่ความจำไม่ดี
ทดลองทดลองเล่นหรือยังนาย
อะไรนะ
ทดลองเล่นยัง?
วันที่ยี่สิบเจ็ดครับ บอกเลย รอดูครับ
อะฮะ
คอนเสิร์ต
อ่า
ยี่สิบเจ็ด
พี่แจ้ครับ ผมมาขึ้นแน่นอน
อ๋อคอนเสิร์ตพี่แจ้จะ
อ๋อ
จะใช้กีตาร์ตัวนั้นเลย ขึ้นเวทีคอนเสิร์ตเลย
อ่ะใช่ใช่ใช่
งานใหญ่แล้ววะ
โอ
อ่ะทำไม
งานใหญ่แล้ว
้
อ่ะล่ะ
เฟิร์นตกใจงานใหญ่แล้วนะ
เก่งเก่งกิเดสกาแล้ว
งานใหญ่แล้วนะ
<laughs> งานใหญ่
ถามเฟิร์นทำไมถึงซื้อกีตาร์ให้น้องนายเพราะเห็นเขาเล่นทุกวันหรือไง
เออเขาเขาเป็นคนเล่นกีตาร์เก่ง
โอ้ไม่เก่งไม่เก่ง
เออ
นี่ก็เล่นเปียโนเก่ง
พอพอแล้ว
อ๋อ เหรอ
ก็นั่นแหละก็คิดว่าแบบเรารู้สึกเราอยากให้แต่ก็คิดไว้แล้วแหละว่าเขาอาจจะไม่ชอบเพราะมันดูเลือกยากมากเลยอะ
เออ
ไอ้ที่เราจดชื่อยี่ห้อที่เขาชอบไปก็ไม่รู้
ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ
อย่าให้พูดออกมาเดี๋ยวผิด เผื่อผิดอะไรเงี้ยหนูก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องสีไหนแบบไหนคอกีตาร์เป็นอะไรคือทุกอย่างมันเป็นแบบเป็นศูนย์หนูก็
ใช่ใช่
อา
เที่ยวถามคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ย
เออ เออเออ
ใช่แต่ก็ก็ชอบดันเป็น
ถูกใจ
เป็นสเปคที่แบบเราชอบทุกอย่างเลย
เออ
หมายถึงกีตาร์
นั่นแหละ
อุ้ย
ชอบกีตาร์
นี่มาถึงแล้วเนี่ยนายต้องตอบแล้วนายตอบเร็ว
อาๆ ๆ ๆชงชงเองนาย
เร็วพี่รออยู่
นายต้องตอบแล้ว
นายตอบเร็ว
กีตาร์ก็สเปคแต่คนให้สเปคกว่า
พอก่อน
เออ
นายอย่าไปกลัว
คันคันหัว
คนแถวนี้คนแถวนี้บอกโอย
มันแพรวพราวเอออ่ะแล้วมีคำอวยพงอวยพรอะไรให้กันไหมคะปีนี้เพราะถือว่าเป็นปีแรกที่แบบว่า
คันหัว ก็อวยพรก็ปกติเนาะ Happy Birthday นี่ก็ Happy Birthday กันทุกปีอยู่แล้ว
เออ ก็ต้อง Happy Birthday สิ
มันก็ต้องมีหวานๆอยู่แล้วแหละแต่เธอ
อา
มันต่างจากมันมันต่างจากเมื่อก่อน
ไม่บอก
Happy Birthday เป็นเพื่อนตอนนี้
เออ
Happy Birthday เกินเพื่อน
เออ
เขาก็เตรียมเซอร์ไพรส์ให้เราซะดิบดี ซึ่งน่ารักมากๆ แล้วก็ทุ่มเทก็เห็นความใส่ใจของเขามากๆเลยเป็นคน
เออ
เออ
ที่ใส่ใจคนมากๆเลย
อะ งั้นกันอัปเดตกันหน่อยกัน
อ่า
อะไร
อะ ถ้าอย่างงั้นจะอัปเดตเรื่องความสัมพันธ์ ตอนนี้สถานะขึ้นใน มา step ไหนแล้ว
แฟนหรือยัง
จากจากที่เขาเริ่มจีบเริ่มอะไรมาเฟิร์น นะ
จะให้เขาจีบไปเรื่อยๆตลอด
ผม
อ่า
ยังยังต้องให้เขาจีบตลอดไปไหมหรือยังไงหรือว่าอ่ะไม่ต้องจีบแล้วพอแล้ว
ขอนะ ผมอาสานะผมอาสา
เออ
ผมอาสาขอขอจีบเขาเรื่อยๆเองผม
ผู้ใหญ่ตกลง
อ่
เออ
เป็นคนอาสาผม
า
เออ
รู้สึกว่าเอ่อ
ผู้จัดการถามว่าเป็นแฟนกันยัง
เออผู้ผู้จัดการมาเองแล้ว
เออ
คือเอาจริงๆผมรู้สึกว่าการที่มีความรู้สึกดีๆให้มันก็เหมือนการเติมน้ำมันรถอะเนาะ
เออ
ทุกวันเราใช้พลังงานใช้พลังงานแต่ว่ากลับมาหรือว่ามีคนนี้อยู่ข้างๆก็รู้สึกว่าเป็นพลังงานที่ดีของเราแล้วก็
อืม
ผมก็อยากเป็นพลังงานที่ดีให้เขาเรื่อยๆก็ผมว่ามันมันก็น่ารักมากอยู่แล้วความสัมพันธ์ที่มันเริ่มจากเพื่อนแล้วก็พัฒนามาถึงจุดนี้
อืมเรียกว่าแฟนก็ไม่ติดอะเนาะคุณนาย
น่ารัก ครับผม
อ่า
อ่าเฟิร์นและ
เขาขอเป็นแฟนแล้ว
ทางเราแล้วแหละทางเราแล้วแหละ
เออ ต่อหน้าสื่อเราเราเราอะ
เออ อะยังไง
มันจากเราแล้วมันจาก เราแล้วตอนเนี้ย
yes or no
คำตอบเรามันจะต้องแบบอืม
เขาตอบ
คำตอบเรามีแค่สอง choice ค่ะ yes or no ค่ะคุณเฟิร์น
ถ้าเรียก แฟนเออเรียกแฟนติดไหม
พูดได้เลย ค่ะ
อ่ะ
ต้องงี้
มันแน่นอนว่ะ มันแน่นอน
มันต้องอย่างงี้
มันแน่นอน
เออ
มันแน่นอน
เนาะแต่ว่าการการพูดคุยกันของนายผู้หญิงน้องนายบอกคืออยากจะพยายามแบบดูเป็นเหมือนการจีบกันทุกวันจะได้แบบเติมกันไปเรื่อยๆ
แต่ว่าไอ้คำเนี้ยเขาไม่ได้พูดเกี่ยวกับพี่นะเขา
อ่า
อืม
คุยกับหนูเขาบอกตลอดว่าแบบอยากจีบไปทุกวันอยากทำให้ทุกวันของใบมีความ
อืม
เออ
พูดจริง ๆ เลยก็เลยเออรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากขัดเขาเลยอยากจีบก็จีบอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเพราะมันก็ได้ด้วยดูมีอะไรด้วยทุกๆวัน
อ่าใช
อ่า
่
ปากสั่นแล้วพี่นายปากสั่น
<laughs>
อย่า insert นะคะ
นี่ไง
เออเวลาเวลาเขิน
ซูม
เออ
พยายามเก็บอาการอยู่
ชัดขนาดเลยฝั่งนี้
หน้าพี่เธอซูมชัดขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงจริง
เธอแกล้งลูกฉันเลย
ข้างนะ
เขินไหม
ไอ้ยหนีไปอยู่ฝั่งนี้หนีไปอยู่ฝั่งนี้
ไม่เขินเหรอฮะนาย
เออนะ
อ่าปกป้อง ปกป้องผู้ชายตลอด มึง
กลับมาเน่ ใบเฟิร์นกลับมาเน่ค่ะ
โอ้ยนักข่าวแต่ใจจริงๆเลย
เออแหมปกป้องผู้ชาย
พอมันได้พูดไปแล้วเราเรารู้สึกโอเค
รู้สึกไงเมื่อกี้พิธีกรเขาบอกว่าเป็นคู่รักแห่งปี
เออเออ
เออใช่
กับคำนี้
เขาเรียกเราเป็นอย่างนี้ละเป็นคู่รักแห่งปี
เขาบอกว่าพี่แบมบอกเป็นคู่รักแห่งปี
บนเวทีไปดูพี่ก่อน
จริงๆผมรู้สึกว่ามันไม่ต้องมีคำบรรยายให้ดูที่การกระทำดีกว่าซึ่งการกระทำมันก็ก็สำคัญอยู่
อ่า เออหวานไหมฮะทุกวันนี้ก็ยังหวานกันอยู่เรื่อยๆ เออ
นั่นแหละครับ พัดดีไหมครับพัดดีไหมครับ
พัด
ดี
ดีค่ะ
สวยไหมคะขอดูหน่อย
ใช่ไหม
ไม่ให้
<laughs>
อะไรจะบอกอะไรกับคนที่เขาแบบว่าให้กำลังใจกับพวกเราไหมคะ
เออที่ผู้ที่แบบ
คู่เราคือลุ้นกันมาตั้งนานตั้งแต่
เออเป็นคู่ที่แฟน
friend zone จนวันนี้มันเป็นแฟนแล้ว
แฟน support มากเลย
ก็ขอบคุณ ใช่ <chuckles> ก็ขอบคุณมากๆครับ
ลูกค้ามึงปะเนี่ย
ขอบคุณมากๆจริงๆเพราะว่าทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราทำงานต่อไปแล้วก็ในการใช้ชีวิตด้วยแล้วก็
อืม
ขอบคุณที่คอยติดตามพวกเรามาแล้วก็ชื่นชอบในพวกเราครับก็เอ่อหวังว่าพวกเราจะเป็นกำลังใจเล็กๆให้กับทุกคนได้บ้างนะครับ
เออ
ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับ
อ่าน้องไบร์ทค่ะ
เหมือนกันค่ะไม่มีอะไรนอกจากจะขอบคุณที่เอ็นดูพวกเราเนาะก็ไม่คิดว่าจะมีคนรักแล้วก็คอยเชียร์พวกเรามากขนาดนี้อะไรเงี้ยก็ก็ขอบคุณจริงๆค่ะ
อ่าโอเค
โอเค เรียบร้อยค่ะ
เขาเป็นแฟนกันแล้วค่ะเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ขอบคุณ
ขอไม่ขอขอบคุณญาติผู้ใหญ่ตัวแทนสื่อมวลชนทั้งคู่ฝ่ายชายฝ่ายหญิง
รอยิ่งกว่า ตัวแทนหมู่บ้านค่ะ
อ่ะเดี๋ยว insert นิดนึงนะ
ได้
insert กันลูก
อะไรรูปค่ะ
อ่ะ insert คู่ค่ะ insert คู่ หวานได้ไม่ติดนะ insert อ่ะ
แสงได้อยู่นะเนี่ย ขออนุญาตสื่อด้วยนี้ด้วยนะคะ น้องนายกล้องนี้นะคะหนึ่งสองหนึ่งสองเออเออ
ไลฟ์ฝั่งนู้นมาก่อนเดี๋ยวค่อยมาฝั่งนี้
เออโอเค
โอ้แป๊บนึงแป๊บนึงเออเดี๋ยวเออเดี๋ยวไปเออเงาเงาระวังเงาระวังเงาเออเออเออได้แป๊บนึงระวังเงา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 
โอ้ยยังไม่ได้ถ่ายเลยเดี๋ยวก่อน
เงาคาดหน้าเธอ
อุ้ยอย่าคาดหน้าฉันสิ
อ่ะเดี๋ยวนานไปเยินลูกหนึ่งสองสาม
อะไร
เฮ้ยอย่าเอาเงามาบังเฟิร์นดิหนึ่งสองสามเออใครหลบไป ดี ใบพัดใครเนี่ยใครพัดใคร
อ่า
อานายขออีกที
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บ
แป๊บนึง
อานาย
นึง
ไม้สั่นก็ตื่นเต้นอยู่
ใบเฟิร์นอีกทีลูกหนึ่งสองสามเป็นตัวแทนหมู่บ้านแล้วตอนนี้ เออ
อ่าอ่าอ่ากล้องนี้ทีนะกล้องนี้ทีนะอ่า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 เปลี่ยนท่าพี่หน่อยจ้าเมื่อกี้ซ้อมกับเมื่อกี้เออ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 ดิเออเออ
ไอ้นายจับแก้ด้วยนะทำด้วย
ไอ้รูป